สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภูเก็ตประกาศจุดเสี่ยงโควิดใครไปมารายงานตัวด่วนศูนย์ข้อมูลโควิดจังหวัดภูเก็ตโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาถึงสถานที่เสี่ยงโควิด สิบเก้า โดยระบุข้อความว่าผู้ที่ไปใช้บริการร้าน สตาร์บัค สาขาและวันเวลาดังต่อไปนี้สาขาเซ็นทรัลฟอเรสตาภูเก็ตชั้น จี หนึ่ง ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที สอง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา สาม ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา สี่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสี่ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา สาขาเซ็นทรัลภูเก็ตชั้นหนึ่งฝั่งเฟสติวัลวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีท่านเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและมีโอกาสติดเชื้อโควิด สิบเก้า และแพร่กระจายเชื้อในชุมชนได้ขอให้รายงานตัวที่โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตโดยด่วนหากปกปิดข้อมูลอาจมีความผิดทางกฎหมายตามพรบโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ทางนี้สถานที่ประกอบการได้ดำเนินการทำลายเชื้อเรียบร้อยแล้วและเปิดดำเนินการตามปกติโดยก่อนหน้านี้ทางเพจศูนย์ข้อมูลโควิดจังหวัดภูเก็ตยังได้ประกาศเที่ยวบินเสี่ยงที่มีผู้โดยสารตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ระบุว่าผู้โดยสารสายการบินไทยสมายเที่ยวบิน ดับเบิลยู อี สองศูนย์หนึ่ง เดินทางวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเส้นทางสุวรรณภูมิภูเก็ตโปรดทราบท่านที่นั่งตามหมายเลขที่ระบุไว้ท่านคือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงขอให้ท่านเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านและเข้ากักตัวในสถานที่ที่ทางราชการกำหนดสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม แปด แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก สอง สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ